สวัสดีครับแม่ มาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วครับวันนี้ เทศกาล เดือนสิงหา คิดถึงแม่ครับแม่เกษม ซึ่ง มาทุกครั้งมีความสุข โชคดี <laughs> โชคดีคือมีเมนูอาหารอร่อยครับ อย่างที่บอกไปตอนคลิปที่แล้วว่ามี ผัด พริกเนื้อนี่ผัดพริกเนื้อ ลาบน้ำตกเนื้อ แล้วก็มี น้องหมากินข้าวอยู่ น้องหมาแพนด้าตัวแดง กินข้าวงับๆอยู่ครับ สักครู่หนึ่งมี รถแห่งความหวังแห่งความอร่อย แวะผ่านมา นี่คือขาประจำ นี่คือร้าน รถเคลื่อนที่ กาแฟเคลื่อนที่โอเลี้ยงนะครับ และหลากหลายเมนู น้ำปั่น น้ำแข็งอร่อย ร้านนี้ครับเป็นร้านขาประจำของแม่เสมครับ ทุกคนดูตื่นเต้น แน่นอนเรามีน้ำลำไยด้วยนะ สั่งน้ำลำไยให้ลูกชายได้รับประทาน คิดถึงแม่ก็แซวพี่ แม่ค้าไปว่า เมื่อก่อนแม่เสมสั่งอะไรครับ หรือไม่ก็กาแฟ หรือไม่ก็ น้ำลำไยหวานชื่นใจดี แน่นอนครับบิ๊กแอ๊ดสั่งนี่ครับ น้ำลำไยให้ลูกชายและผมก็คือกาแฟ ราคาถูกมากนะครับกระติกหนึ่งอ่ะกระติกหนึ่งครับ20หรือ25นี่แหละ นะครับประมาณผมว่าประมาณ20ราคา20 บาทราคากันเองเข้มข้นหอมหวานอร่อย ไม่จะแบบจางๆไม่ใช่นะครับก็ ผมมีความสุขอ่ะผมก็นำความสุขเหล่านี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน หลายที่หลายอำเภอหลายหมู่บ้านอาจมีแบบนี้ครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นแล้วก็คิดถึงบ้านนี่ก็คิดถึงหมู่บ้านของเรานะครับไปชมบรรยากาศ คุยกันแสนสนุกสนานนะครับเสียงเจ้ยแจ้วมีความสุข แล้วก็คุณสาวนี่ นักชิมประจำรายการบอกว่าเลี้ยงหมดทุกคนเลย ใครจะรับประทานอะไรสั่งได้เลย20 บาท20 บาท ไปชมบรรยากาศหมู่บ้านของเราที่มีเมนูอร่อย ทุกวันทุกวันทุกวันครับ
เอาชัดนะ
พอค่ะ
พี่แสงเอาไป
เร็ว
มีอะไรบ้างเอ่ย ปกติแม่ผมกินประจำใช่ไหม
เร็ว
เอาฉันไปกินนี่
เจ็บคอค่ะ
เอาฉันไปกินเร็ว
ลำไยบางทีก็เจอ
ถามพ่ออะไรบ้าง
เจอเขาจ้ะ
ตอนนี้ยังเจอเขาอยู่ไหมเจอ
น่ารัก
ไปนั่งเลย อันนี้นมเย็น
ตะเว เอาอะไรเขียว
อ้าว ชาเขียวใช่ไหม เร็ว เธอน้ำอะไรนะ ชาเย็น
เขียว
ชาเย็นนะ
เออ ไอ้ท็อปบอกเจ็ดออกค่ะ ข้ามไปถามโน่นอ่ะ เดี๋ยวปองกาแฟตะวีกระติกนึง
เออกาแฟอร่อยโอ้คราวที่แล้วกินไปยังบอกเลยว่ากาแฟทำไมเยอะขนาดนี้
ยืนตากแดดที่ไม่เข้าลม ไอ้แท็กแหละคืนวันนี้สว่างถึงวันหน้า
จ้า
จะยอมไหมน่ะ
กินทุกวันทุกวันจะได้
นี่นักข่าวไปตรงไหนอะ
นายกคนนอก
มาจากกรุงเทพมหานคร
ดีมั่งไม่ดีนั่งก็มาหนู ไปเรื่อยๆก็จะพอ
เรา คือเราได้ บรรยากาศ บ้านๆบรรยากาศสนิทกันบรรยากาศเหมือนญาติใช่ไหมเหมือนพี่คนนั้นที่มาขายคุ้มพวงอ่ะ ที่มีทุกอย่างอะ20 บาทอ่ะใช่ไหมมีไอติมด้วย
ไอติมนะ
โอ้สบายมากเลย
ประจำไอติม
มีปลาร้าด้วย
มันโห
มะนาว
อยู่ในห้องมันก็ได้กิน
มะม่วงดอง
บ้านกินมะม่วงดอง เดี๋ยวนาดามันก็วิ่งมา
ฮะ
ช่องอะไรเนี่ยหนูจะได้เปิดดูเนี่ย
<laughs>
กาแฟโบราณนะ โบราณนะจ๊ะ
กาแฟโบราณแต่ว่าคนไม่โบราณนะเออทันสมัยทันสมัย
คนวัยรุ่นนะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
โบราณต้องแต่งชุดโบราณด้วยนะคะ
เนาะ
ของโบราณค่ะ
หรือว่านักข่าวมาจะแต่งมาไม่รู้นะสิ
ใช่แม่เขาบอกว่ากาแฟโบราณสุดได้เมื่อวานบอกโบราณโบราณ
โบราณหนักกว่าเดิมนะ
โบราณต้องใช้กระป๋อง โบราณต้องใช้กระป๋องนมนะ นี่อย่าจีบเขาสิ ใจมันนะ
เท่าไหร่คะ
100 บาทพอดีค่ะขอบคุณค่ะ
สาว สาว สาว
อะไรอ่ะ ให้ของดี
ให้ของดีให้ของดีให้ของดี
อ๋อไปขายของค่ะ
ให้ของดี
บอกท่านเลยนะโมสามจบบอกท่านเลย
ค่ะ ขายของดิ
นะโมสามจบใช่ไหม
ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
อ่า
ไปอัดกรอบได้นะ
ค่ะใส่
ได้ได้
เอาไปเรียบ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ถูกหวยแน่เลยงวดนี้
จ้าขอบคุณมาก
อย่างน้อยมี3ตัวตรงมาเลยนะ
จ้า
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยว น้องก็หาท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม มีป่ะ เออให้พี่เข้าไปให้พี่ ให้แทนแม่เสม
เรียมละ
เออ ให้เลี่ยมแล้วเลี่ยมแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์
ต้องเสียตังค์
มีไหมมีไหมสามีที่เลี่ยมอีกไหม ให้พี่ก็หน่อย นี่นะ 712 นะ
จ้า ออกไปแล้ว
<laughs> ออกไปแล้วเหรอ ออกไปแล้วออกอีกได้30ยังออกอีกได้เลย ใช่ ชมแล้วอาจจะมี ประโยชน์บ้างนะครับ ประโยชน์ ของด้านจิตใจสบายใจ คิดถึงบ้าน นะครับ ก็เพลินๆไปครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เขาบอกความสุขมันอยู่ง่ายๆ ความสุขมันหาได้ง่ายๆ นี่แหละครับ วิถีชาวบ้าน น้ำหวาน กาแฟอร่อย โอเลี้ยงอร่อยจากร้านนะครับ จากรถเคลื่อนที่ อร่อยทุกมื้อ 20 บาทกันเอง ขอบคุณที่ติดตามรายการ และมีความสุขอิ่มอร่อยด้วยกันครับ สีแดงได้ไหมวันอาทิตย์ใครเกิดวันอาทิตย์ สีแดงวันอาทิตย์ แต่ได้เหมือนกันเรียกให้แล้ว เอาเหรอ
ปั๊บโอ้ย
เออกระเป๋าหล่นลูกทิ้งเลย ประชดเลย
รถสีอะไรอ่ะ
คอสีก๊อฟสีอะไร
สีทอง
สีทอง อันนี้สีฟ้าใครเกิดวันพุธวันศุกร์
ไม่ถูก